น้องโก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโก้ครับมานี่ตามพ่อมาพ่อจะให้ดูอะไรครับ นี่
โอ้โหใหญ่จังเลย
เป็นไงครับดู
อุ้ย
ว้าวกระบะเหล็กด้วยเป็นไงครับคันเบอร์เริ่มเลยถูกใจไหมครับ
นี่ถูกใจ
น้องโก้ครับพี่แอมอยู่ไหนครับ
พี่แอมอยู่ในบ้านครับ
ชวนพี่แอมไปเล่นบ่อทรายครับ
โอเคครับ
ไป เดี๋ยวเราไปเล่นบ่อทรายกันครับทุกคนครับ น้องโก้พี่แอมครับไปเราไปเล่นบ่อทรายกันครับ
โอเคครับ
เอารถขึ้นรถเลยครับ
รถขึ้นรถ
งงไหมครับ
รถขึ้น
พี่แอมเอาแมคโครไปด้วยครับนี่
เก้าอี้แม่ครู ก็ไม่ช่วยพี่ยกหน่อย
ช่วยกันครับสามัคคีคือพลังนะครับ
ใช่
มาเดี๋ยวพ่อช่วยระวังมือครับ พี่แอมขยับรถเลยครับ ลงได้พอดีเลย
พอดี
เฮ้ยติดติด
ติด
ขยับขยับขยับ
โอ้
เอาแมคโครไปอีกไหมครับ
เอาครับไป
คันไหนดีเอ่ย
คันนี้สีส้ม
เอาไปเลยครับเอาไปคันเดียวพอเต็มรถแล้ว เดี๋ยวไปหาหลังบ้านอีกครับหลังบ้านก็มีอีก
เยอะแยะเลย
ไปเราไปเล่นหลังบ้านกันครับ
ใช่
บ่อทรายของเรา
ไป ถอยมาเลย
ถอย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 
ถอยมา ยัง
พอยัง
พอแล้ว
อ้าวคนนึงบอกยังคนนึงพอเอาไง
พอแล้ว
อ่ะพอก็พอพี่แอมมายกลงครับ
พี่แอมมายกเก้าอี้แมคโครลงโอเค
เดี๋ยวช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวพ่อช่วย ระวังครับมันหนักจะทับตีนเอาครับ
ครับ
อ้าวว้าว
จะโขกหัวหนูไหมเนี่ย โอเคเอาของลงมาหมดแล้ว
เดี๋ยวเล่นรอนะเดี๋ยวพ่อไปเอารถดัมอีกคันนึงมาให้ครับ
โอเคครับ
พี่แอมครับพ่อมาแล้วครับนี่พ่อเอารถดัมมาให้พี่แอมอีกหนึ่งคันครับจะได้มีเล่นคนละคันพอดีเลยครับ น้องโก้ดูสิครับ6 ล้อคันนี้มันใหญ่กว่ารถเหมืองน้องโก้อีกนะครับ
โอ้
ใหญ่ไหมนี่
ใหญ่
ใหญ่มาก แบบนี้ครับเหมาะกับรถแมคโครพี่แอมครับ
ว้าว
นี่พี่แอมกำลังเล่นเก้าอี้แมคโครนะครับ
ส่วนน้องโก้เป็นรถแมคโครจิ๋ว
พี่แอมครับมือขวานี้บังคับอะไรครับ
เอาไว้ตักนี่ตักแล้วก็เท
บังคับบุ้งกี่แล้วครับ
ใช่
แล้วมือซ้ายล่ะครับ
มือซ้ายเอาไว้ยกขึ้น
ไหนลองยกมือซ้ายก่อนครับ
มือซ้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ยกมือครับหมายถึงโยกครับ
อ๋อ
โอเคครับ ก็บอกให้ยกมือก็ยกมือพี่แอมนี่
โอเค
มาเทตรงไหนดีครับ
ตรงที่แม่ขุดหลุมไว้อะ
เอาแม่ขุดหลุมไว้ทำไม
แม่ขุดหลุมไว้ทำอะไรนะ
นึ
ลืมละ
กว่ามาขุดให้แมวอึไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไปเลยซิ่งเลยครับ ไปเลยโอ้โห ใส่ตัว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 
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้รถดำอะไรเสียงอุ้ยอุ้ยเนาะ
มันหนักด้วยนะพ่อ
มันหนักเลยครับ โอ้โหยางยังแข็งนะครับเป็นยางตันด้วยนะนี่
ฮะ
เป็นยางตันครับ
อุ้ยยังตัน โอ้ยโอ้ย
เอายกเลย
เอา ว่างไปแล้วมาเห่า
หมาเห่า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 
มาเห่าแล้ว โอ้ ย
โอ้น้องโก้
เอาคนคว่ำด้วย
แล้วทำไมไม่เทลงหลุมครับ ทำไมไม่เทลงหลุมครับน้องโก้ครับ
เทดำคนก็คว่ำด้วย
หมาก็เห่าคนก็คว่ำครับไปไป ไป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 โอ้โหยกลอยไปเลยครับ
แล้วพี่แอมขอขับรถคันนั้นหน่อยได้ไหมตอนที่พี่แอมตักเสร็จแล้วอ่ะ
ขับข้างไหนครับ
คันนี้
อ๋อน้องโก้อยากเล่นเก้าอี้แมคโครครับเอาพี่แอมไปเทครับ คันใหญ่คันใหญ่ หนักไหมครับ
หนักเหมือนกันนะ ชอบจังเลย โอ้
น้องโก้ครับ บอกเจ้าสุนัขหน่อยครับว่าอย่าเห่าครับ
อย่าเห่าจุจุจุ จุจุ
เดี๋ยวน้องโก้ออกไปเล่นด้วยบอกสุนัข
เดี๋ยวนะก็ออกไปเล่นด้วย
สุนัข
จุจุ
สุนัขแปลว่า
หมา
สุกรแปลว่า
แมวหรือเปล่า
สุกรแปลว่าแมว <laughs> พี่แอมแมวมาจากไหนครับสุกรแปลว่าแมว คิดให้คิดสุกรแปลว่า
หมู
โอ้ยังไงเนี่ยพี่แอมเนี่ยสุกรแปลว่าแมวครับ ถ้าโคล่ะครับ
ฮะ
โคแปลว่า
ควาย
โคแปลว่า
วัว
กระบือ
ควาย
โอเคมันเป็นคำสุภาพนะครับของสัตว์นะ
ใช่
อะไรเนี่ยเรามาเข้าคำสุภาพยังไงเนี่ย
เฮ้ยพ่อดูควันสิ
โอ้โหฝุ่นสิลูก
ฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่านะ
โอ้น้องโก้เบาครับระวังหัวพี่แอมครับ
โอเคค่ะ
นั่งเป็นม้าหมุนนะครับ อันนี้มันเป็น แมคโครนะมันไม่ใช่ม้าหมุนนะ เดี๋ยวก็เวียนหัวครับเดี๋ยวจะโดนกันด้วย
ต่อตักต่อ
ตักต่อครับนี่น้องโก้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อีก2 วันก็ปิดเทอมแล้วพี่แอมครับ เกือบยังครับ
เกือบแล้ว
อีกกี่วันครับ
วันที่17
อีก2 วันเหมือนกันนี่ โหคิดซะนานเลยพอกันนึกว่าอีกเป็นครึ่งเดือน น้องโก้ก็จะจบอนุบาล3แล้วนะครับปีหน้าก็อยู่ป.1 แล้วนะครับ
ตอนหนึ่งไม่ได้นอนแล้วนะโก้
ไม่ได้นอนกลางวันแล้วนี่จะง่วงไหมครับ
หนูว่าหนูไม่ง่วงหรอก
หนูว่าหนูไม่ง่วง โตแล้วเนาะ
เพราะว่า เสร็จแล้ว
มาเลยครับพี่แอมครับ ซิ่งมาเลยน้องโก๊ะมาซิ่งมา
โอ้
มาครับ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 โอ้โหหนักครับ ระวังหัวครับ เป็นไงครับ
มันหนักกว่ากองโก้อีก
โอ้โห นอนบนทรายซะแล้ว
ไม่ใช่ชายหาดนะ
เย็นไหมทรายเย็นไหมครับ
เย็น
เด็กๆกับทรายครับของคู่กันอยู่แล้วนะไป
โอ้ย
รถคันใหญ่มันก็จะดูแข็งแรงก่อนต้องบอกอย่างนี้นะครับช่วงนี้นะพ่อก็ไม่ได้ต่อโมเดลรถเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นรถโมเดลกันด้วยเหตุผลสำคัญก็คือ โมเดลรถกับเด็กๆนะครับมันก็จะ มันจะพังง่ายนะครับ
หักด้วย
ใช่มันเหมาะสำหรับงานตั้งโชว์หรือว่าสำหรับเล่นแบบฉาบฉวยนะครับ ถ้าน้องโก๊ะกับพี่แอมเล่นแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็เลย ไม่ได้ต่อนะครับไม่มีเวลาด้วยนะช่วงนี้นะครับพ่อก็ต้องขายของนะครับ ขายของด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะครับเลยไม่มีเวลาต่อโมเดลนะครับก็เลยจะไม่เห็นผลงานใหม่ๆออกมานะจริงๆก็อยากต่อนะครับน้องโก๊ะเขาก็อยากได้ รถเทรลเลอร์อีกสักคันใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพ่อจะต่อให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหน้าน้องโก๊ะกับพี่แอมแล้วก็ รำคาญเสียงพ่อด้วยนะเดี๋ยวเราไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโก๊ะพี่แอมครับฝากช่องกันครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปไหนครับ